โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง เบิ่งเอาโลดครับ 5 โมงแลงพี่น้องเอ้ย แดดนี่ฮ้อนเป็นฮ้อนครับพี่น้อง โอ้ครับ อากาศฮ้อนพี่น้องเป็นทุกจังหวัดบ่ครับ อำนาจเจริญบ้านผมพี่น้องเอ้ยเมืองทุ่งนาเนี่ยครับ ปานทุ่งกุลาร้องไห้พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ครับขนาด หนองสาครับน้ำยังลดครับพุ่น ผมสิย่างไปเบิ่งครับ ย่างสา3 เมตรครับเหลือน้ำบ่พอเมตรพี่น้อง เนี่ยย่างลงมาครับพุ่น เหลือน้ำอยู่ในแค่ก้นสาพี่น้องเห็นบ่นี่ สูงบ่สูงเบิ่งเอาโลดสาพี่น้องพุ่นขอบสาเห็นบ่ นี่แล้วก็ทางขึ้นพี่น้องพี่ เนี่ยย่างมาเนี่ยก็2 เมตรกว่าแล้วครับ มันลงมาหาน้ำนี่ครับนี่ เหลือน้ำบ่พอเมตรพี่น้อง อากาศร้อนหลาย จากน้ำเคยเต็มสาพี่น้องเห็นบ่ เหลือน้ำอยู่ก้นสาพี่น้อง โอ้ยตายครับตาย ถ้าเป็นอีกนี่เพราะ อากาศแบบนี้ฝนบ่ตกบ่ครับจักเดือนหนึ่งนี่บ่มีน้ำสิใช้ครับพี่น้อง น้ำทุ่งไร่ทุ่งนาเรา เบิ่งนี่ครับ โอ้ยร้อนแดดคักพี่น้อง ย่างไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยเข้าแต่ร่ม ร้อนคัก หญ้าสิให้งัวกินยังบ่มีพี่น้องเห็นบ่ แห้งอีหลีครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อพี่น้อง พากันเข้าหอเข้าร่มเด้อครับพี่น้อง ทุกคนทุกคนนี่ อำนาจเจริญบ้านผมนี่ร้อนคักอีหลีครับพี่น้อง